กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนเข้าสู่กับช่องมิกกี้เมาส์กับคู่หูสุดเกรียน
ตัว อะไร
วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Toilet Tower Defense ซึ่งมีอันนี้เข้ามาใหม่ก็คืออีเวนต์กระต่ายนั่นเองนะครับทุกคน เสียงไม่ค่อย
ทำไมปลาหมึกมันเป็นอย่างนั้นวะ
เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน มาเลย นี่นะทุกคน ผมมีแค่เจ็ดสิบสองเพชรนะ กับเงิน สามร้อยสามนะทุกคน มามามา ผมจะลอง ลองสุ่มตัวดูนะทุกคน โอ้อันนี้ผมก็ลงกับ easy นะ เพชรคือคือน้อยอ่ะทุกคน
เยอะมาก
ผมไม่ค่อยมีเพชรเลย ผมก็เลยต้องมาสุ่มตัว
มึงลงได้เพชรหรอวะ
เนี่ยทุกคนมาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะใส่ใส่ใส่เซตเซตที่เราได้มาเลยนะ อุ้ย ทุกคนครับ เมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นคือภาพลวงตานะครับ อย่าอย่าอย่าทุกคนที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้คือภาพลวงตานะครับ
อะไรวะ
มันเมื่อกี้มองไม่เห็นนะครับ เออ อืมเออ อ่ะผมยอมรับเลยก็ได้นะ <laughs> ผมจัดฉากอ่ะเลย มาทุกคน นี่นะทุกคนเซตที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้ ผมก็คือ คือ ผม คือวันนี้ผมจะมาแจกตัว regen นะ ใครที่เล่น map นี้อยู่นะครับ พิมพ์ชื่อลงมาตามด้วย เฮ้ย Roblox แอดมิน Roblox นะครับ ชื่อแอดมิน Roblox นะครับ อันนี้ก็เป็น Toilet Tower Defense ถ้าใครไม่ได้เล่นก็ ก็ไม่ต้องเขียนมานะครับ ถ้าใครเล่นก็เขียนลงมานะครับ ตอนนี้ครับ เขาก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามา ผมเก็บไปยี่สิบเก้าไข่แล้วนะครับ นี่ ทุกคนจะห้าสิบแล้ว จะสามสิบเหลือห้าสิบ เฮ้ยทุกคนอยู่ดีได้กล่องกิจกรรมมา เปิดไปเลย โหกำหมดเลยทุกคน ตัวยังกำเลย โอ้ทุกคน ผมน่าจะไปตั้งขายใน Trading Plaza นะ ซึ่งเพชรผมเนี่ยไม่มี ใช่เพชรผมไม่ค่อยมีเลย มาเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเชิญพี่ผมมาพี่กอน
ยัง
เข้ามาแล้ว มาช่วยอัดไง โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็เหมือน จะเป็นเคสนะมาเดี๋ยวผมจะตั้งขายตัวเลยนะทุกคน คนผมลืมเก็บ ผมลืมเก็บไข่คู่ มันมันอยู่ตรงนี้ ได้ยังไง ใน trading คือเก็บหมดยัง
คุณเก็บหมดละใน trading อะ
ใน trading คิดว่าอาจจะยังเก็บไม่หมด มันอาจจะต้องมีตัว อาจจะต้องมี
หาดูดิ มันจะมีขาย เออ มีนักวิทยาศาสตร์ขายไหม
วิทยาศาสตร์ ซื้อวิทยาศาสตร์ทำไมอ่ะ
เอ้ามันตัวเงินเนาะ ซานต้ามันแพงเกินไปอะ
แอสโซ กินก็ได้นะ
ไอ้โปรช่วงนี้ราคาตกหนักมาก
ไอตัวนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เลย มาทุกคนตอนนี้นะ ผมจะตั้งขายตัว มาดูกันว่าผม เฮ้ยผมไม่ตั้งขายดีกว่าผมจะมา ทำเคสภารกิจอย่างหนึ่ง ก็คือภารกิจที่ การ คือ อะไรนะ
อืม คือ
การทำไข่ให้หมด การเก็บไข่ ใน trading มีตรงไหนบ้างบอกมาสิ
เธอไม่อ่านข้อความผมขอให้เป็นเกย์ อะไรเนี่ยมันพิมพ์อะไรเนี่ย
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ใครไม่อ่านข้อความผมขอให้
ใครไม่ ใครที่ไม่อ่านข้อความของผมเป็นเกย์ อ้าว เฮ้ยทุกคน ใครมันเป็นคนนี้วะใครมันเป็นคนเขียน
เฮ้ยมันเพี้ยน ใคร
ทุเรศมากเลยทุกคน โอ้ทุกคนผมมองไม่เห็นไข่อะไร เทดินพาซ่าเลย ใหญ่ใหญ่แต่ใหญ่แต่ด้วย แต่แต่ฮีทบ็อกเล็กนิดเดียว ไว้ทุกคน เรากลับไปสู่โลกปกติกันเถอะ ปิง
ไปกลับโลกปกติกัน
ดีดนิ้ว บึ้ง เวลาที่ผมอัดก็คือเวลาเก้าโมงครับ
เก้าเก้าโมงหนึ่งนาทีด้วยนะ
หนึ่งนาทีซะด้วย เมื่อกี้เก้าโมงตรงอันนี้หนึ่งนาทีอะ
ไปหาไข่กันเถอะ
ไป ทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนหาไข่นะแต่ในเอ็นเลดนะครับผมไปลงมาไม่เห็นมีไข่เลยอะ
ถามจริง แล้วคลิปนี้เราจะมาทำอะไรเนี่ย
มาเก็บไข่ โอเค โอ้ทุกคนเหมือนว่าผมเจอไข่แล้วนะ
ไหน
คนเจอไข่แล้วนี่ไข่ทุกคนไข่ไข่
ใคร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 
ไข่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 เอาทุกคนไข่มันหายอ่ะ ไข่หายเลย เฮ้ยเสียดายมาก ทุกคนไข่มันอาจจะอยู่ในพุ่มหญ้าได้นะ หรือไม่มันก็อยู่หลังเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่หลังนี่ เอออยู่โซน พี วี พี ใช่ใช่ใช่
เที่ยวจะฟาร์มเวลมา จะเก็บไข่ก่อน
เก็บไข่ก่อน
คิวด่านไหนที่มันมีไข่วางอยู่แสดงว่าด่านนั้นแหละที่มันจะมีไข่
อันแน่ มาซ่อนอะไรตรงนี้แน่ นี่เก็บเลย
นี่ไงเจอเลขฟองหนึ่งมานี่
อยู่
จำได้ไม่เก็บครบไปแล้วนะ
อยู่ อยู่ทอยเล็ตแลบเหรอ
ไม่ใช่ผลิตแล้ว
แถวไหน
เออแถวด่านอีเวนต์ด่านใหม่อะ
แถวด้านอีเวนต์ด้านใหม่เออ
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
แล้วมันแถวไหนวะ
เนี่ย
แถวโหมดวุ่นวายนะ
อืม
ชูได้เก็บไปแล้วยังวะ
มีอยู่ฟองหนึ่งอยู่ข้างหลัง
ไหนพี่คุณไม่เห็น
คุณนึกว่านี่ไง คือไข่มันอยู่ข้างหลังหมดเลย มันอยู่ข้างหลังด่านแทบจะทุกด่านเลยเนี่ย แล้วมัน Toilet Lab โว้ย
แถวๆนี้เหรอเฮ้ย
นี่ไงเจอละอันหนึ่ง
ไหน
นี่เก็บเลย
อยู่ไหน อยู่ไหน มันอยู่แถวไหนอะ
เนี่ยอยู่แถวเนี้ย Toilet Lab เนี่ยข้างหลัง Toilet Lab เลยเว้ย
ข้างหลังทอย
นี่เจออีกละ อยู่ใกล้ๆ Toilet Lab
ข้างหลัง Toilet Lab เลยเหรอพี่คุณ เดี๋ยวขอชาร์จก่อนขอชาร์จก่อน ขอชาร์จแบตหน่อยพี่คุณ โอเค
มาชาร์จดิถอดให้แล้ว
คุณ เหมือนเดี๋ยวผมขอชาร์จแบตแป๊บนึง ถ้าทุกคนเห็นผมเดินมั่ว มั่วคือผมชาร์จแบตอยู่นะ คนตอนนี้ผมชาร์จแบตอยู่นะเสียงก็อาจจะเบา เดี๋ยวผมก็จะไปเช็คดูอีกทีในโน้ตบุ๊ก นกหนึ่ง
เอว เอวไข่อยู่ไหนวะ
เอ๊ะทำไมเรามองไม่เห็นนะ
เอวตาบอดแน่เลยสงสัยต้องบอกให้พาไป
ทำไม คุณทำไมเรามองไม่เห็นวะ
เอ๊ ตาบอดหรือเปล่าวะนี่
อ๋อ มัน
มันเนียนจัด
อุ้ย มันเนียนอะ
ใครสั่งใครสอนให้วางไข่ไว้หลังตรงนี้วะ
เนียน เนียนมาก
ดูดิเนียนไปกับสีไข่เลยนี่ยังคิวไข่ไข่ไข่ยังคิวไข่ นี่ยังคิวไข่
โอ้สายเสีย
น้องคิวไข่น้องคิวไข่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 
เออใช่ใครใครใคร
ไข่ไข่ไข่ ไข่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 เก็บเลยเก็บเลย
ใครใครใคร เฮ้ยทุกคนคนดูเขาบอกว่าคนละไข่นะ
เอาโอเค ทำไมไข่แปลก โอ้ยวางแหละ
อ่ะไอเติร์ดมันโทรมา
ตัดหนี
เออทุกคนเออผมจะไม่รับสายเขา
เดี๋ยวก็ตัดสายทิ้งซะ
อันนี้คือ
เฮ้ยเดี๋ยวมันรำคาญเดี๋ยวคุณชมมันรำคาญนะ เดี๋ยวผู้ชมเขารำคาญเอาหรอก
อันนี้คือเติร์ดกับมิกกี้เมาส์กับคู่หูสุดเกรียนนะครับ
ติดตามเลย
ไป ฝากติดตามด้วยครับติดตามสี่คนเอง ใครใครเข้าไปดูคลิปผมแล้วฝากติดตามด้วย เออพี่คนรู้ว่าควร collab กับไอเติร์ดดีป่าวะ
คอนแลบคอนแลบไม่เป็น
collab ก็แบบแบบ แนะนำช่องอะ ทำไมไม่วะทำไม ไอไม่รับสายทำไมไม่รับวะ
บัว
อ๋อ
อัดคลิปอยู่
อัดคลิปอยู่ เดี๋ยวไปดูในคลิปเลยนะเว้ย
ไปอยู่ในคลิปเอา ถูกตัวดีกว่าเผื่อจะได้ตัวดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ้พอละพอละมีตัวกากว่ะ กากว่ะเห็นแล้วท้อเลย
เฮ้ยทุกคนครับ
unit ที่พี่คุณว่าเหมาะกับผู้เล่นใหม่นะ ถ้าเอาตัวเงินที่มันฟาร์มดีๆอ่ะ
ยุคุณมันมีอะไรวะมันมีอะไรอีกไหมอะ
ไม่มีแล้วมั้งจุดล็อบบี้น่าจะหมดแล้วแหละ
แล้ว
หรือยัง ไปหายทั่ว
แถวแถว Endless Mode นะ
Endless Mode เก็บครบแล้ว Endless Mode อะไข่เยอะ มันจะอยู่ตรงจุดความเลย
มันอยู่ตรงหลังหลังนี้หรือ ก็เนี่ยหลังแถวๆหลังเนี้ย
เออ คือพีพีมันก็เคยไปหา
นี่
ก็เก็บเหมือนเคยเก็บไปแล้วนะใช่ไหม
ทำไมมันอยู่ตรงนี้ไหมวะ
อ๋อเคยเก็บไปแล้วอุ้มก็เคยมาหาตรงนี้อยู่ในห้องเลย
ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงเก็บไปแล้ว นี่คุณรู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
หลังหลังไหนยังไม่มีทุกคน
เนี่ยตรงเนี้ยอยู่โหมดตรงเนี้ยโหมดความเร็วกับโหมดลูกเต๋าเนี่ย
ฮะ
มันจะอยู่หลังโหมดความเร็วกับโหมดลูกเต๋า มันเกี่ยวอาจจะมองไม่เห็นทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะแต่จำได้ มันจะอยู่ที่คุณจำได้
เก็บแล้ว
เก็บหมดแล้วเหรอ
อืม ไปตอนเอ็นเดทไหมเผื่อมันมี
เออว้าไปว้าไป เอาเอาตกแมปเอาตกแมป
ทุกคนเราเราเรายังมีชีวิตอยู่นะทุกคนเกือบตกแมปแล้ว นี่คือสถิติที่ผมทำได้นี่คือเซตที่ผมทำได้นะ
ตกแมปเฉย
หนึ่งร้อยหนึ่ง
โอ้ มันมาแอบอยู่ตรงนี้ นี่มันอยู่หลังเองเลดเลยมันอยู่หลังน้ำตกเองเลดเว้ย
ไหน
น่าเห็นไหม นี่ มันอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อเก็บไปแล้ว
แหมแล้วเนี่ยโอ้ยอย่างนี้นะ เราจะขึ้นไป อ๋อไม่เป็นไร teleport ได้ นี่สะดวกขึ้นเยอะเลยเว้ย
อืมใช่
แอบอะไรข้างหลังวะ
เออ
เออตรงบอร์ดอาจจะมีก็ได้
เฮ้ยอันเน่ นายมาซ่อนอะไรตรงนี้นะ
ปกติมันก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว มันก็เคยเห็นมันอยู่เนี่ย เก็บไปแล้ว
แม่มันมาซ่อนอะไรตรงนี้วะ
ตรงข้างบนหม้อก็มีนะ ข้างบนหม้อก็มีเก็บหมดแล้วใช่ไหม
เก็บแล้ว ใช่
ทำไมไม่เห็นวะมองง่ายจะตายตรงนี้ โดนลาวาตายไหมไม่ตาย เออนี่ท่อไอเสีย ไม่แอบเลยตรงนั้นวะ
เออพวก
แล้วต้องหาที่ที่มันเป็นไปไม่ได้
คิดว่าคุณการัน
เป็นไปไม่ได้
คิดว่าคุณการันติอาจจะซ่อนไว้ในพุ่มหญ้า เออทุกคน
มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ถ้าใครอ่ะไม่รู้นะแล้วเล่นเกมนี้อยู่มาดูคลิปนี้ได้เลยวิธีสอนหาไข่คลิปนี้
เอาไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ไม่ก็แต่ไม่ได้สอนหมดนะ
ไม่ได้สอนหมดนะทุกคนเพราะว่า
บางจุดก็ไม่รู้
หายากมากเลยบางก็ไม่รู้เนี่ยทุกคน
แค่ไหนตรงนั้นอ่ะ
ใช่ทุกคนใช่ตรงนั้น
แต่ตัวเอเลตรงนั้นน่ะแม่งใครสั่งสอนไปซ่อนตรงนั้นวะ นั่นมองดูอะไร
คุณการันติอาจจะซ่อนไว้แถวๆนี้ก็ได้
เออบนนั้นมีไหมวะ ขึ้นไปดูดีกว่าอ้าวขึ้นไม่ได้
เออแล้วทำไมถึงเขาไม่มีไข่ตรงนี้วะ มันไม่เห็นไข่เลยอ่ะ
หมดแล้วมั้งหน้าล็อบบี้นะ
ง่วงว่ะ เมื่อคืนก็นอนแล้วทำไมมันง่วงจังวะ
มันดึกเปล่า
เด็กตรงไหนวะ
มันหมดแล้วมั้งนี่พูดว่า
เออมันอาจจะหมดแล้วก็ได้นะเนี่ย เออพี่คุณแล้วมันมีอะไรที่สามารถเข้าซอกได้อีกไหมอ่ะ
ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะ
ใช่
หมดแล้วมั้งพี่คุณว่า
เคตรง เอ เอฟ เค
จุด เอ เอฟ เค ก็เก็บไปแล้ว
จุดฟาร์มก็เก็บไว้แล้วแล้วมันอยู่แถวไหนอ่ะ หรือว่าเราเก็บครบแล้ว
มีตั้งห้าสิบฟองเลยนะเว้ยอัปเดตเนี้ย
ห้าสิบฟองเราเก็บไปสี่สิบเลยหรือเปล่า ถ้าเราเก็บไปสี่สิบแล้วเราก็ได้ตัวฟรี
มีตัวหนึ่ง กูว่าที่เหลือน่าจะอยู่ในด่านหมดเลยว่ะ
Toilet City ไหม
เออลงไป Toilet City ดู เริ่มหมด easy ก็พอนะจะได้จบเลยเร็วๆ
กินตัวเดียวก็ไหว
ลงแค่ green ก็ไหวแล้วว่ะ easy
เอาแค่กินตัวเดียวก็ได้
รอแป๊บ
Toilet City อยู่นี่
เป็นไงล่ะเจอพลัง warp
มันบั๊กหรือเปล่าวะ
warp
เฮ้ยโทรศัพท์ไหลเอง โอ้ย ลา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  จากวันนี้จะไม่เรา เราและนาย จงจดจำไว้ ตลอดไป จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จากวันนี้จะมีเราเราและนาย มันจดจำไว้
easy มา easy easy
ไม่มี
คุณว่ามันต้องอยู่ในด่านนี่แหละ
กินตัวเดียวกับแอปตัวตัวเดียวก็ไหว
อ่าลองตัวนี่ลองตัวที่คุณนี่ไม่ได้ลองเลย แต่รู้มันโหด
เอ้ย
เดี๋ยวมันไม่มีวะ
เออ ถ้ามันไม่มีร้องไห้เลยนะเว้ยเฮ้ย
เป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง ต้องมีดิ
มีสักตัวนึง มีสักตัวก็ได้อะมีสักไข่อะ
มันไม่มีจริงๆ
เออส่วนใหญ่มันก็อยู่ในเอ็นเลทนะ
ไข่ส่วนมากเลยพี่ อะไรส่วนมากมันจะชอบอยู่ใน Endless
ใช่ ในแพทนี้ไม่
นี่ไงเจอละฟองหนึ่ง
อ้าอยู่นี่นี่เอง
นี่ หรือว่าด่านหนึ่งมีฟองหนึ่งวะ เหมือนกับ patch เก่าที่แล้วอ่ะ
เออแต่แพท Toilet Lab
เขาเรียกแหละก็น่าจะมีนะ patch เก่าก็ยังมีใช่ไหมวะ
แพทแพทแพทเก่ามีหรือเปล่าวะ
คือ patch เก่ามีไหม
เอ้ย
หนึ่งด่านหนึ่งฟองหรือเปล่า โอ้ดู
โอ้
ขนาดเท่าขี้หมานี่
ดูดิ ขนาดขี้หมาเลยอะทุกคน
ขนาดเท่าขี้หมานี่
เมื่อกี้มันตกลงมาบนฟ้าเมื่อกี้
นี่ไงเจออะไรกัน
ไหนอะ
นี่
ไหนอะ
คือต้องรอตกมาจากบนฟ้าใช่ไหมถึงจะเก็บได้
ไหนอะพี่กวน สองฟองสองฟอง
นี่ คือมันคือแต้มอะไรแต้มโบนัสเหรอ
เออแต้มโบนัสหรืออะไร
น่าจะเป็นแต้มโบนัสไอ้ไข่ฟองตรงนั้นแน่เลยน่าจะใช่น่าจะแบบ ไม่ใช่ไข่ที่ให้เก็บมั้งที่คุณว่า
ใช่มันหล่นลงมา
แต้มโบนัสระหว่างเล่นหรือเปล่า
เออเออขึ้นไปข้างบน เออพี่คุณเราลองขายตัวแล้วเราไปเก็บแต้มโบนัสอันนั้นไหม
มันต้องมาเก็บในด่าน คุณว่านะ
แต่ละเว็บมีอันหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ มันน่าจะไม่ใช่หนึ่งด่านหนึ่งอันหรือเปล่าใช่ไหม
เฮ้ยหนึ่งด่านหนึ่งอันจะบ้าหรือเปล่าวะ
คือว่าน่าจะเป็นงั้นเพราะแพทเก่าว่ายังเป็นเลยนะ
แพทเก่าก็อยู่ส่วนใหญ่ก็อยู่ใน Endless
อืมส่วนใหญ่คือมันใน Endless หมดเลยเว้ย
ขนาดตอนที่เล่น Endless ตอนแรกยังไม่เห็นมี
อยู่ในถังขยะเปล่า แล้วหมดแล้วอ่ะดูทรง หมดแล้วไม่เหลือละ
น่าจะไม่เหลือแล้วอ่ะ
ไม่เหลือแล้วแหละหมดละ
เออ
ไม่ใช่ฟองเดียวเนี่ยนะให้เก็บ
เกมแย่เกินไปเปล่า
เอออยาอยา เฮ้ยตัวนี้ก็ดีอยู่นะ
เฮ้ยจะโทรมาทำไมวะ เอ้ยกับคู่สุดเกียไป คนขออภัยนะคนมันมันโทรมากวน
โอ้ยเวลา
คนมันโทรมา
เออใครมาโทรแคสมาวะ
เออใช่
หมดแล้วแหละเราต้องไปหาด่าน
ทุกคนครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้
คุณมาฟาร์มหลังไมค์ก็แล้วกัน เต็มนะเต็มนะ
อยากได้ห้าสิบเงินบอล ทำไมวะ
เพื่อ